ว้าวว้าวว้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Captain JackJi Channel กลับมาพบกับผมอย่างเช่นเคยกับเกม Ragnarok M ครับก็มีคำถามเข้ามามากมายครับว่าไอ้ท่านี้ครับผมเอามาจากไหนครับไอ้ท่ายืนชูแขนเนี้ยเพราะว่าบางคนไม่มีครับผมไอ้ท่าชูแขนอันเนี้ยก็มาจากท่านี้นี่เองเห็นไหมที่มันเป็นรูป เหมือนตัวราศีอะไรสักอย่างเนี่ย ครับ ผมได้มาจากเจ้าตัว NPC ข้างๆนี้ครับนั่นก็คือเจ้า NPC ที่เอาไว้ทำนายทายทักราศีครับ ทำนายดวงชะตาครับที่มีชื่อว่าเบลแดนดี้ครับทำนายราศี ครับตามราศีซึ่งผมก็มาทำนายราศีเนี่ยทุกวันเลยครับผมมันก็จะได้ไอเทมมาเอาไว้สะสมเอาสะสมแล้วก็เอาไปแลก เป็นท่าทางต่างๆครับผม เรามาดูในร้านเลยดีกว่าเนี่ยครับมันก็จะมี พวกราศีต่างๆราศีธนูราศีมังกรอะไรพวกนี้ครับซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ราศีมังกรใช่ไหมตอนเดือนนี้ ระหว่างนี้มันอยู่ที่ราศีมังกรเมื่อเรา ทำนายราศีเสร็จครับผมมันก็จะให้ไอ้เจ้าเหรียญหินนี้มาสุ่มให้นะมันไม่ได้ทุกครั้งนะบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้อันนี้แล้วแต่มันจะสุ่มให้ครับบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้ เสมอไปแต่ส่วนใหญ่ก็จะได้แหละครับผม มันก็เมื่อเราสะสมครบ10อันเราก็จะสามารถแลกเป็นท่าทางได้ซึ่งตอนนี้ผม มีอยู่ท่าเดียวครับเพราะว่า แลกได้ท่าเดียวซึ่ง แล้วท่าต่อไปอ่ะจะได้เมื่อไหร่ก็ต้องรอมันเปลี่ยนราศีไปอีกราศีหนึ่งอ่ะเดือนถัดไปใช่ไหมครับผม มันก็จะเป็นอีกราศีหนึ่งครับเมื่อเรามาทำนายครับมันก็จะให้เป็นหิน อีกอย่างหนึ่งนั่นเองครับผม ก็ ซึ่งการทำนายราศีเนี่ย สามารถทำนายได้วันละ2ครั้งนะครับโดยครั้งแรกฟรีครับทำนายได้เลยครับแล้วก็ ครั้งที่2ท่านผู้ชมครับจะต้องซื้อเจ้า Star Invitation เนี่ย เพื่อแลกในการทำนายด้วยครับต้องซื้อไปด้วยเพื่อทำนายครั้งที่2นั่นเองครับ นอกจากไอ้เจ้าหินเนี่ยที่ผมอธิบายไปแล้วว่าเอาสามารถไว้ แลก ท่าทางต่างๆได้ นอกจากนี้ครับยังมีพวก Blueprint ต่างๆด้วยครับพวก Blueprint ตามราศีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งราคา Blueprint ก็ค่อนข้างแพงเลยเดียว 600,000 700,000 นะบางอัน 700,000 บางอัน 600,000 บางอันเป็น 1M อันเนี้ย 1M เลยโอ้ก็ ท่านผู้ชมก็เลือกเอาไปกันได้ครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้ง แบบ20ดาว แล้วก็แบบ80ดาวซึ่ง Blueprint 80ดาวเนี่ย ผมว่าเก็บนานมากเลยครับแต่ราคามันก็อยู่ที่ 1.8 ล้านเลยที่ใน Exchange ครับผมไม่รู้มีใครแลกได้มั่งยังนะ เพราะว่ามันสะสมยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าไอ้พวก ไอเทมหลังจาก ทำนายดวงชะตาแล้วเนี่ย มันได้แบบสุ่มครับบางทีมันไม่ได้ตลอดมันไม่ได้ทุกวันบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้บางวันก็ได้อย่างอื่นอะไรประมาณนี้มันก็สลับกันไป ซึ่งมันมีไอเทมอะไรบ้างครับที่ได้ จากการทำนายราศี มาดูกันดีกว่า ครับทีนี้ผมขอสลับมาที่ตัวรองนะเพราะว่าตัวรองไอเทมที่ได้จากการทำนายราศีเนี่ยมันครบ ครับผมเพราะว่าไอตัวหลักผมเอาไปแลกหมดแล้วครับก็เลยไม่มีโชว์ให้ดูครับอย่างแรกเลยครับที่มีโอกาสได้ครับนั่นก็คือ Galaxy Crystal ครับหรือว่าไอ้เจ้าดาวอันเนี้ยซึ่งไอ้เจ้าดาวอันเนี้ยก็อย่างที่ได้อธิบายไปแล้วครับเอาไว้แลกหมวก Blueprint ราศีต่างๆครับ ก็ท่านผู้ชมชอบอันไหนเมื่อสะสมครบ20ชิ้นครับหรือ80ชิ้นก็สามารถเอาไปแลกได้ กับ NPC อย่างที่2ครับ เป็นน้ำหอมอันนี้เราสามารถกดใช้ได้เลยเมื่อกดใช้เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เนี่ยขึ้นมาเหมือนเป็นน้ำหอมอ่ะเป็นเอฟเฟกต์ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเป็นเหมือนมีตัว สัญลักษณ์ราศีแต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันทำอะไรได้นอกจาก สวยอ่ะ เพราะว่าในนี้มันผมลองอ่านแล้วมันบอกว่าสามารถป้องกันสัญลักษณ์ราศีได้มันผมก็งงๆอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะใครรู้ก็ช่วยอธิบาย คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมเข้าใจหน่อยก็ได้ อย่างที่3ที่มีโอกาสได้ครับก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าอันนี้เอาไว้แลกท่าทางครับผมสามารถเอาไปแลกได้ไอ้ตัวนี้ผมยังไม่ได้แลกเลยผมแลกให้ดูเลยดีกว่า โอเค ซึ่ง เมื่อซื้อแล้วเนี่ยมันยังไม่นี่เลยแล้วเราต้องกดใช้ก่อนเราต้องกดใช้ด้วยไปที่อันนี้นะ โอเคแล้วก็กดใช้คราวนี้ มันก็จะมีท่าให้เราแล้ว เช็คมีเปล่า มีแล้วนี่ครับท่า มีให้แล้ว เฮ้ยตัวไปไหนวะโดนบังวะ เอาใหม่เอาใหม่ นี่ ไอตัวนี้เป็นนอนเว้ย เฮ้ยแต่ละตัวละครก็ไม่เหมือนกันนะ ของผมของไอตัว ไวท์สมิธเป็นยืนชูแขนใช่ไหมแต่ของ พีทครับเป็นนอน น่ารักดีเหมือนกันเพิ่งรู้เนี่ย เพิ่งลองสดๆเลย โอเคครับก็ละอย่างสุดท้ายครับที่ได้มาอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าใช้แล้วก็ลองใช้กับคนอื่นก็ใช้ไม่ได้อะเป็นการส่งจดหมายครับเป็นจดหมาย ครับผม ผมลองส่งให้แล้วมันก็ใช้ไม่ได้อะใช้งานกับเหมือนกับส่งให้ผู้เล่นอื่นอะผมลองส่งแล้วมันก็ไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้อะก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับไอเทมครับที่มีโอกาสได้จาก เจ้า ตัวทำนายราศี ต่อไปเรามาดูวิธีการทำนายราศีกันดีกว่าว่าทำอย่างไรบ้าง ครับสำหรับเงื่อนไขในการที่จะ ทำนายราศีท่านผู้ชมต้องมีเพื่อนมาอีกคนนึงครับแล้วก็มี skill จูงมือเพื่อนskill ติดตัว skill ผจญภัยเนี่ยเชิญจูงมือครับแล้วก็รออีกฝ่ายตอบตกลงนะ ซึ่งถ้าเกิดใครมีเพื่อนก็เอาเพื่อนมาหรือใครไม่มีใครเล่น2จอครับก็ให้เอาตัวรองมา ครับผมก็ใช้ตัวรองอ่ะเพราะขี้เกียจชวนเพื่อน เพราะว่าตัวรองจะทำตอนไหนก็ได้ใช่ไหมเมื่อเรา จูงมือแล้วก็ให้ ตัวที่เชิญไปจูงเนี่ยก็ไปคุยกับ NPC แล้วก็กดคลิกที่แนะนำตามราศีครับอย่างที่บอกไว้ครั้งแรกฟรีครับผม แล้วก็รอฝั่งตรงข้ามเนี่ยกดยืนยัน มันก็จะเข้ามาหน้านี้ครับคราวนี้ก็ทำนายไปโดยการทำนายเนี่ย เขาก็จะถามไปเรื่อยๆครับซึ่งการตอบเนี่ย ตอบยังไงก็ได้คือไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะก็ตอบไปครับผม ก็แค่นั้น แล้วผมจะให้ลองดู นะมันก็จะถามมาว่าคุณชอบราศีแพะหรือเปล่าชอบไม่ชอบก็แล้วแต่เราอะถ้าเกิดเราชอบเราก็ตอบว่าใช่ อีกคนเขาก็ต้องตอบเหมือนคำถามเดียวกับเรานั่นแหละ ซึ่งไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ข้อ2เขาให้ตอบว่าเขาถามว่า ระหว่างวิวโยเนียเมลเทนแล้วก็ ความมหัศจรรย์ของ Underwater Temple เนี่ยชอบอันไหนมากกว่ากัน มาตอบใช่กับไม่ใช่ใช่เหรอ มันต้องให้เลือกป่ะที่จริงอะว่าอย่างไหน ผมเลือกไม่ใช่แล้วกัน ครับแล้วก็ต้องรอฝ่ายตรงข้ามเลยนะตอบ มันถึงจะไปต่อข้อต่อไป แต่ผมอะ ของผมคือตอบเหมือนกันไปหมดเลยทั้งสองตัวเลย คือไม่ต้องคิดมากตอบไปเลยแค่นั้นแหละ เขาถามว่าหลังกินอาหารแต้จิ๋วมื้อใหญ่เนี่ยเสร็จปกติใครเป็นคนจ่ายตอบเป็นข้าก็ได้ ครับอีกตัวหนึ่งก็ตอบเป็นฝ่ายตรงข้ามก็ได้ก็แล้วแต่หรือจะตอบเหมือนกันก็ได้ แล้วแต่ดุลพินิจของเราอ่ะ มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วครับหากเพื่อนใหม่เป็นคนราศีมังกรของขวัญที่จะ ให้เขาคือ อะไรก็ได้ ให้ไปกดไปเถอะ คราวนี้ครับมันก็จะให้ไอเทมมาเนี่ยเห็นไหมดาวไม่ได้นะครับมันก็แล้วแต่วันอะ ว่า จะได้อะไร มันก็สุ่มไปเรื่อยๆก็ประมาณนี้ครับ วิธีการทำนายราศีก็ไม่ยากเลย ครับถ้าใครจะทำนาย อีกรอบนึงก็ได้ครับแต่ว่าต้องซื้อเจ้า Star Invitation นี้ไปด้วยครับผมเพื่อทำนาย ครับ ก็มีอะไรอีกป่ะไม่มีแล้วนะสรุปง่ายๆก็คือทำนายแล้วเราก็สามารถที่จะไปแลก ท่าทางตามราศีได้ใน ครับผมแล้วก็ หมวก Blueprint ครับราศีก็ประมาณนี้ครับ ก็สามารถเอาไปขายได้ด้วยครับเมื่อเราแลกได้ ก็ถ้าใครชมคลิปผมครับก็เป็นช่องทางครับในการหาเงินอีกวิธีหนึ่งครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปของผมนั้นมีประโยชน์ต่อท่านนะก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมเพจผมด้วยครับสำหรับวันนี้ Captain JackJi ก็ขอลาไปแค่นี้ครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ